สบายดีพี่น้องเบิดสู่ทุกคนพี่น้องมื้อนี้ก็น่าสิ มาลงครัวได้เฮ็ดอาหารให้ ตาอ้นนะพี่น้องเนาะ เฮ็ดนะ ซื้อนกกระทามาพี่น้อง นี่นกกระทาเฮาปิ้งแล้วเด้อพี่น้องเด้อ นกกระทา ให้สองแม่ลูกเนาะพี่น้องเนาะ โอเคพี่น้อง นกกระทาผักพี่น้องเอ้ยลวกผักให้สองแม่ลูกกิน หุงข้าวเจ้าเด้อพี่น้อง อันนี้ก็หอยแครงพี่น้องเอ้ย หอยแครงซื้อมามื้อนี้แหละพี่น้องเอ้ยสิลวก ให้ลวกสู่กันกินลิ้นเด้อพี่น้องเด้อ นี่เป็นอาหารแบบของแก้มเนาะแก้มเหล้าแก้มเบียร์พี่น้องเอ้ย กิน ซื้อ ซื้อสอง ซื้อโลหนึ่งพี่น้องหาสิบห้าพันเด้อพี่น้องเด้อ โอเค ก็ลวกผักเด้อพี่น้องเด้อ ลวกผักให้แม่ลูกอ่อนเพิ่น โอเคพี่น้องเอ้ย กินกับนกอันนั้นเด้อนกกระทา ซื้อมาจาก ตลาดมื้อเนาะ นี่เป็นกระเทียมเห็ดสิแจ่วซีฟู้ดเด้อพี่น้องเด้อ สู่ให้น้องกิน หมักเผ็ดกระเทียมไว้แล้วพี่น้องน้ำตาลเด้อพี่น้อง น้ำตาล ผงนัวพี่น้อง ตำ น้ำตาลพี่น้องเพิ่มความหวาน ใส่น้ำปลาด้วยพี่น้องเด้อ โอเคพี่น้อง บีบมะนาวใส่ โอเคพี่น้องเปิดแพ็คแล้ว สุดยอดพี่น้อง แล้วเด้อพี่น้องเด้อข้าว ของนั่นเนาะ แม่ลูกอ่อนกับสาวบ่แม่นกับลูกสาวละหลาพี่น้อง สาวหลาสาวกกเนาะน้องลุง โอเคพี่น้อง
ไปซื้อหอยแครงมา
อันนี้ก็มีเนาะห้องข้างๆเด้อพี่น้องอ้ายเรามาลิ้นนำแล้วก็เลยลวกหอยแครงสู่กิน โอเค เด้อพี่น้องเด้อ โอเค วันนี้ก็แล้วเด้อพี่น้องเด้อ สู่อ้ายเฮากินเนาะ <laughs> อ่ะ หอยแครงพี่น้องเอ้ย เอาแม่เฒ่าน้อยเด้มาใส่เด้อพี่น้องนี่
สบายดีพี่น้อง
<laughs> มาที่เลยมากินหอยแครงกันอ่ะ
มากินหอยแครงทำร้านเคยได้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ฮะ
เออๆๆ
สบายดีจ้าป้าลุงบ่สุสุทุกคนเด้อจ้า
กินข้าวเด้อพี่น้องกินข้าวแลง อ่ากะหน้าเห็ดปิ้งนกไห่ กินปิ้งนกกระทาพี่น้องเอ้ยแล้วก็ลวกผักจ้า แจ่วมะนาว
แล้วพอหน้าแล้วไปเอาหนกมาเด็ด
เอาแม่ซื้อมาแต่สวรรค์ผู้ลูก
อ๋อ
มาเด้อเพิ่นในเพิ่นได้เตรียมให้นี่ใส่ถ้วยน้อยถ้วยใหญ่ เตรียมให้ลูกกับเมีย เพิ่นเห็ดแล้วแล้วเพิ่นก็ลวกหอยขอกหอยแครงสู่กระเทาวันแม่เฒ่าน้อยได้กินอยู่ผู้
หนก
อยู่โฮมไผ่ผู้พี่น้องเอ้ย
โนหนกนี่ไม่ชี้ จับดู
แซ่บอยู่บ่ลูก
เลย
กินข้าวแลงเด้อจ้าเด้อ กินกับลูกสาวสองคน ทางผู้บ่บ่เขากล้องนำอยู่ทางหลังผู้แหละพี่น้อง อยู่หลังอยู่อันอยู่กับไผ่
ลูกก็ไผ่พุ่น
น้องชาย น้องลุงก็รับ
มามาเด้อจ้ามากินน้ำน้องลุงแล้วก็อีแม่เด้อจ้า มากินข้าวน้ำกันเด้อจ้า หนกกระทาจริง หนกกระทาบอก
นกกระทาเลย เรียนหนังสือมื้อนี้เป็นอะไรลูก
ในหนังสือมือหนึ่งกับ พอได้อยู่หมกเราเริ่มเขียนเร็วขึ้นแล้ว
เร็วกว่าเจ้ามันบ่
เลย
อ่านแม่ว่าแล้วไข่หมูเรียนเก่ง
เอ้า อีโมหมกเรากลายเป็นคนว่องไวอยู่
ขนาดหมกมาเฮียนอาทิตย์เดียวเนี่ยนะ หมกเฮียนเก่งกว่าแล้วพี่น้อง
หมายถึงเขียนเร็ว
อืม
แม่
อืม
หมูหมูเขาอยู่ในโรงเรียน บ่เข้าใจภาษาหมู
บ่เข้าใจภาษาหมก
ว่า แต่เราเข้าใจคนเดียว
<laughs> จะเข้าใจคนเดียว กินบ่พัก
กิน
อืมกินนะลูก เจ้าบอกเอาน้ำซีอิ๊วมาสิใจเหรอ ขนาดเดียวนี่หูจักความขึ้นได้พี่น้องเอ้ย ตอนบ่ทันเห็นหน้าลูกนะ ยังบ่คิดอยากได้หยัง พอเพิ่นมาเห็นหน้าลูกแล้วเพิ่นเพิ่นมีคำเว้าคำว่าได้ เพิ่นนอนเว้าแล้วก็เฮ้ย อยากได้ดินให้ลูกเด้เพิ่นว่าดินข้างๆนี่แหละ เพิ่นเว้าแต่เก่าบ่เคยคิดได้ แต่เก่าบ่บ่เพิ่นเพิ่นบ่เคยคิด มาเออ คืออยากได้ให้ลูกรู้นะว่า แต่เก่านี่อยากได้รถ จักรคันใหญ่ๆคันเท่ๆไว้ขี่อยู่นะ พอเห็นหน้าลูกแล้ว แบบบ่คืออยากได้ทรัพย์สมบัติที่สร้างไว้ให้ลูกหั้นนะ ยันลูกบ่ได้ แล้วเพิ่นเว้าหยังเพิ่น เมาบ่ได้ได้บ่อยากเมาแน่มื้อนั้น สะลึมสะลือ แต่อยู่นำกันมาจนสิฮอดปีแล้วนี่ บ่เคยเพิ่นคิดว่าอยากได้นั่นอยากได้นี่มาใส่เฮือนหั้นนะพี่น้อง ก็มันนะ บ่เคยได้ยิน อืมอยากได้อันนี้มาใส่เฮือนเด้อยากได้อันนี้มาใส่เฮือนเด้ บ่เคยเห็นความคิดผัวเว้าจักเทื่อ พอแต่เพิ่นมาเห็นหน้าลูกแล้วเพิ่นเว้าเพิ่นอยากได้ดิน
โอ้ย
นี่แหละ
เอาน้ำเย็นมานำ
เป็นพ่อเป็นแม่ มีแต่คิดอัน บ่ได้อยากได้หยังหรอกพี่น้อง อยากได้ไว้ให้ลูกมีลูกมีเต้าก็ หาไว้ให้ลูก พ่อแม่ ตัวเองบ่มีก็อย่าขอแต่ลูกได้ คิดอันนั้นได้ คืออ้นคือกันดิ้นรนเพื่อลูก ให้ลูกได้มีอยากมีกิน ปากท้องลูก นางลุงนี่แกก็ ใหญ่มาด้วยความทุกข์ความลำบากอยู่กับแม่ เท่าเมฆนี่ถือว่าดีวาสนาดีโชคดี เกิดมาตอนที่ว่าแม่มีเฮือนมีซานแล้วบ่ได้ไปเหาะเหินเดินอากาศ เกิดออกมา เกิดออกมาก็อยู่ห้องพิเศษอยู่ห้องแอร์ บัดนี้รถใหญ่เช่าแปลงอีก ไปหับเอา อันนี้หันโอ้ยทุลักทุเลพี่น้องเอ้ยไปเกิดนางอันนี้ ทุกข์ลำบาก นางลุงมาทุกข์ คุณน้องก็เกิดมาตอน ใครแน่แล้ว บ่ถึงกับว่าทุกข์พออยากพอกินหั้นนะพี่น้อง
แม่นี่ได้น้ำอีกแม่
บ่มันบูดแล้วลูกแม่บ่กิน
แม่สิกินน้ำยังค่ะ น้ำนี่ น้ำเย็นนี่
บีบน้ำอยู่ตุ๊กปุ๊
อ๋อ
แล้วก็หูคว่ำอีกได้ค่ะ บ่แม่นว่าย่องเพิ่นดอก ตื่นมา หูคว่ำมีลูกผู้หญิงกันนั่นนี่แหละพี่น้อง มีลูกผู้ชายก็พอได้ ยกไม้ง่ายค้อน เวลาของเขามันหนักมันหนาเขายกบ่ได้ก็ใช้ลูกชาย แบบนั้นแหละอดยังได้ลูกชายลูกผู้ชาย ผู้หญิงก็ไหว้ร่างถวยซักผ้าซักแพรถูเฮือนถูซานให้แน่ กินหวาน มีประโยชน์เบอร์สอง แต่ว่าเอาชายหนึ่งหญิงหนึ่งพอดี
จานหนึ่งยิงหนึ่ง
อืม แม่ก็เว่าลายมากๆได้ลาปลาลุงสรุป
คลิปนี้น้องลุงก็ขอลาไปก่อนนะจ๊ะฝากกดไลค์กดแชร์ช่องลุงนภาสาวเชโน่หน่อยนะจ๊ะฝากช่องน้องลุงน้องแม่ด้วยจ้าบ๊ายบาย
ลาไปก่อนเด้อขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกคำติเตือนเด้อ ขอบคุณหลายๆจ้ะ ทั้งป่าลุงผู้รักผู้ใหญ่บ่สุขสุขคนเนาะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย